แซ่บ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 จ้า ของโปรด
อีหยัง
จะผัดหมูกรอบพี่น้อง หมูสามชั้น สั่งหมูนางสีจ้ะ เอาหมูเจสี หมูอันญาติพี่น้องเพิ่นแบบเพิ่นขาขาย เพิ่นขายอันนี้แหละ ยังแบบนี้กำไรดีกว่าเพิ่น ก็เลยเอา ซอยเพิ่นซื้อ 2 โลพี่น้อง ซื้ออันหมูสามชั้น กับสวัสดียามเย็นด้วยจ้า จะผัดกะเพราสู่เด็กๆ กินนะคะ วันนี้อาหารเย็นวันนี้
บ่ เขาไปเกี่ยวหรือบ่
ผัดกะเพราหมูกรอบ จะเป็นไทยนิดนึงนะคะ หุงข้าว
ข้าวขาว
สุกข้าวแป๊บข้าวซีมอนพี่น้อง มาคนเขาซึ่งแอแต่เช้าๆ ผู้กินยันค่ำมา เมื่อวานนี่ก็ให้เงินเขาผู้ละ 100 หนึ่ง โอ้ ให้เงินเขาผู้ละ 100 เออ วันก่อนพุ้น เพราะว่าแล้วก็สาระไปที่ต้มข้าวเปียก กะเพราหมูกรอบจ้า กะเพราลงไปนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ เพราะว่านางเอามาให้นะ นางก็เลยต้ม ต้มแล้วก็มาทอดจ้า
สีเหลืองอำลำ
แล้วก็ใส่น้ำขี้เกียจลงไปนะคะ จะคนละฮอด 20 คนบ่สู หมูสองตอนพอบ่
หมูสองตอน
เพราะว่าเพิ่นสิอันนี้พี่น้อง เพิ่นสิต้มเส้น ต้มเส้น ใส่กระดูกหมา ผักลงไปค่ะ อันนี้คือถั่วฝักยาวแล้วก็หน่อไม้ส้ม
แน่ ดังลมแฮง
ปรุงเครื่องให้แซ่บเนาะ
ใส่หลายเด้ออีน้อย โอ้
น้ำตาล ใส่หลายบ่น้ำตาลพอเนาะ
พอแล้ว มันสิหวานโพด
ถ้าเป็นเบาหวานนางพาตายมาอยู่ อันนี้ผงปีนึง แต่ว่าตอนต้มก็ใส่เกลือ ได้ตอนทอดก็ใส่เกลือ
แข่งกระโดดไปสิเสีย
แข่งกันของใครสิเค็ม ต้องพูดอย่างนี้ค่ะ ของใครจะเค็ม
เอาไว้
ผงวิเศษจ้า ใส่หลายหัวโปกหลายหัวไผหัวมันแล้วแต่นะคะ
คันนั้นน่ะบ่ว่าง
เจ้าเก่าเขา
เจ้าเดียวกันหมดแหละ สองคันอยู่ตรงนี้
โอ้ยน่า
จะได้เหรอ ท่านใส่ละปุ้ง อันข้างเนี่ยนะ
เออ
เราเสร็จลงแล้ว
แพง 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 แพง
ผัดไปผัดมาบ่มีหน้า
อย่าแห้งหลายมันบ่
เนี่ยก็มึงให้เอาเส้นใส่บ่
ผมบ่ได้เลยก็จะเอาใส่ใช้บาท
ยังลงมาเนาะ หอมโม่งกูละ
ยังก็เหลือน้อยๆ
อ๋อ ลวกเส้นบ่
เขาเลือกอยู่นี่ เขาเจ้า
บ่ได้มาถิ่มบ่วงลงมานี่ ผัดกะเพราหมูกรอบ
เพิ่มผมกระบะ
โอ้ เปื้อนมาเลยมือ เอาบุ้งน้ำมันเปื้อนมาเลย เสือมันเปื้อนมาเลยผม
ซิมก่อนนะ
มันบ่กิน มันลิ่นซื่อๆ
โอ้ย อีแหละ
อย่าเค็ม
ต้องอะไรเนาะ
โอ้ย น้ำมันเค็มนะ น้ำซุปดีกว่า
นั่น
น้ำซุป น้ำเกลือ ต้มน้ำเกลือ
ซอสเจ้าน่ะก็เค็มแล้ว
ไปเลยเด้อ ไปเลยเด้อ ไปเลยเด้อ
ชิมใหม่อีกครั้ง
สามเทื่อนี่
เป็นยังไง
มันสับเค็ม กูใส่ก็บ่เคยบอก โอ้ย มันเค็มเด้อ ก็บ่ว่า อย่าใส่หลาย ก็ยังว่าเกลือ ตอนต้มก็ใส่เกลือแล้วหมูนั่น ตอนมาสับสับสับแล้วเอาเกลือให้ยายบุญเกลือโรยอีก
เบิดเท่านั้น มีแต่เกลือกับเกลือพี่น้องเอ้ย
เค็มลง
มันจึงเหลือกินพ่อใหญ่เลินเนาะ
ต้มก๋วยจั๊บให้จางๆ ได้ อย่าไปเค็มบ่ได้กิน เฮ้ย จางๆ
กะเพราลงไปนะจ้า นะคะ
เพื่อนเขาไปสอนใช่จ้ะ
ใส่น้ำอีกแล้ว
เค็มบ่พอเว้ย
เนาะ เจ้าขอกุ้งมา
ที่ยกเข่าบ่
อืม
ฮะ
อืม
เข่าคนเล่านี่
โดย ยกกันบ่ได้เทให้ยกกะถิ่มไว้ถิ่มไว้
ไอ้เนี่ย ตับหวาน โอเคค่ะ เรากิน
ตับเลย
เรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ต้มไก่มื้อเช้าเนาะ ต้มไก่ใส่หมกผัก ใครที่กินต้มเส้นก็ทากินต้มเส้นเด้อ ต้มเส้นซะลอย
แม่ก็ไปเกี่ยวเหรอ เกี่ยวเหรอ
มา มาลบ มาลบ เดี๋ยว ถ้ามึงคนนะ มาลบเกี่ยว
ก็หัวเกี่ยว
คนกับปลายมัน มันบ่ได้มาแฮงปานนั้น
มันลมหลาย
มันสอดแสง
ลม
มันลม
ต้องคอยหามา ยศ ต้องคอย
ไปจับเนี่ยมันฮ้อน เข่าฮ้อนนั่น
จับ จับ โน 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 อย่าว่า
ไป นี่แหละจ้ะ มาเด้อค่ะ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
กินยังไง
เดี๋ยวเถอะ
กินกันนะ
กินโควัน
กูไปซื้อบ่
ไปสอน เอาไปสอนคือ
ได้ ตัดตัว
มาเด้อ มาเด้อ จุ่มหนึ่งนะแม่เขา
นี่ยังคนเขาเนี่ย
มันสาวเขาบ่
สบายดีพี่น้องจ้า สบายดีลูก สบายดี
ปักไว้ว่าโอ้ย แซ่บๆ โว้ย เต้นๆ แน่นอนจ้า อ่ะ
สรุป
หืม
พอดี
สรุปเค็มบ่เค็มไผเดิน
เค็ม คันตักหลายนะ
ว้าย
เจ้ามาแล้วบอกเราไว้เฮ็ดเค็มๆ มันจังได้กินหลาย
เออ มันกินหลายมื้ออื่น
เจ๊บุญแล้วไปใส่บ่
เออ จะเอาไปใส่บ่
อาบน้ำ อาบน้ำ บ่อาบแต่เว้นบ่ยอมอาบ
ตะกี้
เคยอาบแต่เว้นบ่อาบ
เห็นหมู่อาบแล้วมันก็พาอาบเพื่อน
เอาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
นางแห้งไปแล้ว
เอ้า ก็ไปพ้องเขาเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ
รับประทานก่อน
รับประทานก่อน อิ่มก่อนได้
ถืกใจ
ใส่หมวกเนี่ย
ใส่หมวกลูก ใส่หมวก
โอ้ย หมวกก็ใส่จะป่วยเอ้ย เฮ้ย อิหยัง
คนแล้ว
อิ่มแล้วบ่จ้า กิน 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 เอื้อย กิน กิน เออ แซ่บก็กินลงไปนะ ท่านได้ซ้ำกับพุ้ยซ้ำ กินลงไปเอื้อย น้ำตาลก็บ่ทันขึ้นดอก กิน
บ่ลองตรวจ
มีผู้มากินหวานตลอด
เดี๋ยวเด็กๆ เขายกข้าวแล้วเขาเจ้าก็จะมากินนะจ๊ะ ข้าวยังเหลือเยอะอยู่
ตรวจเบิ่งให้ก็ได้บ่
แซ่บบ่ทำ ใส่ลุงเลินคือว่าเค็ม เค็ม เค็มอยู่ บอกให้หมูผัดเค็มเค็ม มากินพอจ่มเค็มเค็ม
บ่ได้เค็มปานใด ธรรมดา แซ่บ แซ่บ
แล้วจ้า
ตั้งใส่ตั้งนั่น ตั้งใส่ตั้งนั่น
นี่ตั้ง ตั้งนี่ ตั้งนี่
นี่ เออ ให้กินอิ่มแล้ว
ต้มเส้นสาวหลอยจ้า
สวัสดีพี่น้อง เมื่อบ่ได้ มันยังหนาว
ผัดจ้า ผัด เอ้า พี่คิดเด้ พอได้หำ เดี๋ยวเอามาตักต้มให้เขาหน่อยไหมเนี่ย ยกมาหยัง
ตักก็ได้ ก็กินเขา
โอ้ย เขาอยากตักเองเขา ผู้บ่อยากมันได้ตักแล้ว
ไปบริหารเขาโคตรโคตรเลย
เด้อ เด้อ ถ้วยเด้อ มาเด้อ
กระดาษมาซิ
เกลียวมาให้ ต้มโครง
อันต้มซี่โครง
ซี่โครงหมา
แหนรส เอาไว้เฮ็ดซุปมันได้มื้อหน้าได้บ่
ยังอยู่เลย
ใส่ตู้ไว้
บ่แม่น อยากนำ พากินบ่ได้ไว้ อีกบ่ไม้แล้วว่าจังซี่ อยากไว้นั่งแง่ง
นี่มากินเซลล์
อยากตักเองเด้อ ตักให้บ่
คันอยากจะหน่อย
เนาะ
โอ้ มีแต่มันเลย
อ๋อ อีหยังอันนี้
โอ้ย โอ้ย นี่โอ้ย โอ้ย มา มันก็เลย
ใจไม่แห้งไปกินแล้วนั่น
ไปซื้อเลอะมาเด้อ เราเมื่อบ่
เรามาบ่
เราบ่ได้มาจะพัน
บ่เอิ้นแล้วซะ
เราบ่มา เออ
แหละเขาจะว่าอยู่นั่นนี่
มาหามึงเอิ้นพ่อมึงอยู่
เราบ่มา
ไปกินหัวงัวบ่
กะเพราหมูกรอบ จักแล้ว <laughs> กินรสนี่นะ แซ่บอย่างเดียว
เมียเธอน่ะทอดกรอบดียังคักเลย ชาบที่หนึ่งกระเด็นแตกโคบ
เห็นบ่
ว่าจังได๋คอมเมนต์ดู พญาเลิศว่าเค็มเค็ม
มันอยากเค็มอยู่ในตอนหมู
<laughs> หมูโรยเกลือเลย
20 บาทก็พอซื้อแต่ว่ากระดูกได้
ให้บ่ทีนะ
กินหรือบ่ แล้วนั่งเบิ่งอยู่บ่ตักให้ลาว
อ่ะพี่น้องจ๋า มานี่ลาพาจากกันด้วยจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เด้อ สวัสดีค่ะ วู้ฮู้ ฝนเริ่มปล่อยๆ เด้พี่น้องเอ้ย ปล่อยๆ เบิด บ่าวแป๊บซัดอีกถ้วยที่สองจ้า ไผบอกว่าเค็มๆ เบิด
เลี้ยงบ่
หิวข้าวซื่อๆ ดอก ย่อกระสอบหิว
โย่
ท้องแม่
รสชาติใช่บ่
อันนี้หิวข้าวยังบ่เบิดจ้า
บ้า
โมงกับเกียร์
ใช่ก็ต้มมาม่าอยู่ไหน เผ็ดแฮงอยู่บ่
จำก่อนเช้าเลยค่ะยายอะ
มื้อน่ะสิเอาทิปให้เด้อ ค่าแฮงมื้อนี้นะ อย่าแฮง มื้ออื่นมีเอื้อยแล้วให้ทิป
เพื่อให้ตับ
คือจะติดคู่มือแท้แฮง
คนละ 15 บาท
ห้องน้ำไปเกี่ยวเด้อ มึงได้ทิป
ผู้ชายน่ะได้ 20 บาท
กูบ่ได้ทิป
สิเอาบ่เอา ถ้าบ่เอาก็สิไว้ซื้อเบียร์ให้กิน <laughs> อยากได้ตับบ่ บ่าวโอ๊ต หึ อยากได้ตับก็ล้างหน่อยเด้อโคยนั่น
แป้งคัดเนี่ย
อันน้ำยาเป็ดล้าง เสียงอลิสอยู่ในบ้าน กิ๊กกักกิ๊กกักอยู่พี่น้อง แล่นขึ้นเตียงแล้วก็แล่นขึ้นโซฟาอยู่เบิดมื้อ
ที่ได้กระมนไปบักกาแฟ
เพราะในเที่ยวมากินจนเบิด
โทรไปเช็คบ่ บ่มีไปหาไปเที่ยว โอ้ ไปก่อน